รีโว่งวดผ่อน 5,500 วันนี้จัดให้เป็นกระบะแคปตัวนี้เลยนะคะ รีโว่ 2.4 Z Edition นะ ตัวนี้เป็นตัว J Plus ปี 2019 เงินสดขายเพียงแค่ 349,000 เท่านั้นนะคันนี้ รถบอดี้เดิมๆ ใครที่หาแบรนด์หลักผ่อนถูกมาจัดได้เลยนะ หน้า Z Edition หล่อๆนะคะ เพจมอกอยู่ครบแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้ แผ่นกันความร้อนอยู่ที่สำคัญน้องเป็นเบรก ABS แล้วเรียบร้อยนะคะ แม็กยางนะขอบ 16 ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยกระจกปรับข้างบิ้วไฟเลี้ยวมาเดิมโรงงานนะ เลขไมล์อยู่ที่ 66,000 กิโลกุญแจเป็นรีโมทแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันวิทยุเกียร์ธรรมดา 6 สปีดลูกค้าจ๋า เบาะเป็นเบาะผ้ารอบคันแบบนี้เลย กระบะแคปเปิดได้นะ สีบรอนซ์เงินตัวนี้ได้กันชนท้ายมาด้วยนะ เดิมโรงงาน ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีบุบไม่มีสลายนะคันนี้สำหรับใครที่ชอบเจ้าตัวนี้นะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะ ต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า